โอเคครับ ตอนนี้พี่ชาติ คนชอบนอนดู YouTube มากิน ย้ายร้านมากินที่ข้างๆบ้านนะสันป่าตองชื่อร้าน ร้องธารรวงข้าวครับ มากับเพื่อนพี่ยุทธสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ยุทธครับครับ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเราไม่รู้เรายังไม่รู้เลยว่าเข้าตรงไหนนะไปเราลงรถไปดับดับเครื่องรถครับไปไปครับ โอ้โหนี่ฮะบรรยากาศนี่ริมท้องนาเขียดร้อง ใครอยากจะมาก็ยังไงก็ คอมเมนต์เข้ามานะฮะเดี๋ยวก็ ร้องธารรวงข้าวสันป่าตอง สันป่าตอง เลยไปกันเลยเพิ่งมาครั้งแรกนะครับข้างบ้านแต่ไม่ไม่เคยมา ฝั่งซ้ายมือก็เป็นข้าวกำลังหวานนะครับถนนกว้างโอเคอยู่ทีแรกนึกว่า เอ่อเอ่อนึกว่าถนนจะแคบนะนี่ทางเข้าโอ้ยทางเข้าทางเข้าก็มีดอกไม้ถ้ามากลางวันก็อาจจะสวยนะนี่น่าจะเป็นจุดเซลฟี่ของใครบางคน
อันนี้ประตูทางเข้าเนาะ
ทาง ทางเข้ามันเป็นอันนี้นะ นี่เขาเรียกไม้กระไม้กระดานเดินเนาะ มันมืดเนาะ มันกลางคืนตอนนี้เรามากลางคืน ฟังเสียงเขียดไปแล้วกัน แต่นู่นนะฮะ เราถ่ายมากสงสัยจะตก คันคลอง ร้องธารรวงข้าว มี อะไรให้เรากินมั่ง ปกติสันป่าตองมีที่ไหนพี่ชาติกินหมด <laughs> กินหมด ขอให้ มีเมนูอร่อยแล้ว สาวสวยๆเบียร์เย็นๆบริการประทับใจร้องธารรวงข้าว นี่มาถึงทางแยกอ่ะ ตรงนี้มันเป็นที่นั่งเราก็เดินต่อ โอ้ยเขานั่งมีดอกไม้ด้วยไม่เห็นนะขอโทษที ดอกไม้เยอะ มีข้าวมีกบมีเขียด มีอึ่งอ่างด้วยหรือเปล่า นี่นะ ซ้ายมือ อันนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายก็รู้สึกจะเป็น มีเสียงเพลงไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ฝั่งโน้น แต่เราจะเลี้ยวขวาเพราะว่ามันเป็นกว้างมากครับ กว้างมากนะ น่าจะเป็นหลายไร่เหมือนกัน สิบไร่ได้มั้ง <laughs> สาวๆเพียบ มีเบียร์ให้เรากินหรือเปล่าเอ่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
<laughs> มีเบียร์ให้กินสักขวดไหม
ดีค่ะ
มีนะโอเคไม่แพงนะ
ค่ะใช่
อันนี้ โอพรีเซนเตอร์มันมืดหน่อยนะไม่เป็นไรขอโทษที
ค่ะ
เขาเขามีบริการ โควิด
ใช่เป็นราคา
ต้องเอาทาหน้าใช่ไหมอันนี้เอาโควิด <laughs> อันนี้ทาหน้า
เอาโควิดออกก่อนเนาะ
อันนี้เอานี่เอาทาหน้านะเอาทาหน้านะ <laughs> โอเคเราเล่นโอเคสวัสดีครับ
ค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวให้น้องไปรับออเดอร์ที่โต๊ะค่ะ
ครับ ขอนั่งไอ้ที่มันใกล้ๆอันนี้ได้ไหม ครับ อันนี้
เอานี่มาทำข่าวนะ
ท่าน รัฐมนตรีแห่ง
เออ
เราเล่น
เออ
เอา
เออมาทำข่าวอ่ะ
ไม่ไม่
อยาก
คือฝึกเป็นยูทูบเบอร์ มันมันมันมืดนะไม่เห็นใครสักคนนะอันนี้เจ้าของร้านกับไอ้
ยูโรเปอร์ อ่า
รัฐมนตรีนั่งอยู่ตรงเนี้ยไม่เห็นใครสักคนไม่เห็นมันมันมืดมัน
รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการอารมณ์
มันมืดมัน
เนอะ
คืออยากไปดู
เดี๋ยวพี่ไอ้โดน
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์แล้วได้รายได้เยอะ
ไอ้เจ้าของ ไอ้เจ้าของกระทรวงการอารมณ์เนาะ
แต่รวยก็รวยภายในไม่กี่วันก็เลยก็เลยอยากจะเป็นมั่งนะ นะ อันนี้ขอปิดบังเอ่อชื่อของรัฐมนตรีหน่อยครับเจ้าของร้านหน่อยหนึ่งมันมืด
กระทรวงการอารมณ์ครับ โอเคอ่ะ กระทรวงการอารมณ์
เลยจะมาแวะอุดหนุนแวะมาแวะอุดหนุนมามาวันแรกก็อยากเห็น
อันนี้เพิ่น
ดูแล้วก็โอเคเลยนะ
เอาเล่าสักแก้วบอก
โอเคเลย
น้องโซล่าไอ้ให้ครับ
จะอยากจะกินมากกว่าหลายแก้วครับ แต่กินเบียร์แต่กินเบียร์เท่านี้เดี๋ยวพี่จัดการเอง มากินเบียร์อยู่แล้วมากินเบียร์อยู่แล้ว
นี่ไหนเบียร์
กำลังจะสั่งเนี่ยกำลังจะหาโต๊ะนะเอานั่งเราจะนั่งโต๊ะใกล้กันดีไหม
เอาต้นก่อน
โอเคนะ ตอนนี้พี่ชาติ อ่าลิ้นพันนะฮะก็มาเที่ยวร้านรองข้าว ร้านรวงข้าวร้องร้องทานรวงข้าวนะ จะนั่งใกล้กับท่าน
มองแต่แหนมาเยี่ยมไปให้ดี
รัฐมนตรีนะ อ่าฮะ
โดน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะนั่งกินต่อนะทุกท่านถ้าถ้าสนใจ เป็นบรรยากาศที่ดีมากนะก็อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวนิดหน่อยแล้วจะมาให้ กลางวันอีกทีหนึ่งนะ สวัสดีครับขอให้โชคดีเดี๋ยวคุยกันใหม่เดี๋ยวเจอรอบใหม่คุยกับน้องท่านรัฐมนตรีนิดหนึ่งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ โอ้ โทษทีสงสัยมันกดไปลงมือใหม่มือใหม่